กลับมาพบกันอีกครั้งในคนเล่าวิญญาณ ทุกๆโรงเรียน มักมีเรื่องเล่าหรือตำนานประจำโรงเรียนเกี่ยวกับเรื่องผีอยู่แล้ว โรงเรียนที่ผมเรียนอยู่ก็มีประวัติและสถานที่หลายแห่งในโรงเรียนที่มีการเล่าต่อกันมาว่าจะมีผี หรือสิ่งลึกลับอยู่ และในสมัยอนุบาล เรื่องเล่าที่น่ากลัวที่สุดเพราะเกี่ยวกับตึกอนุบาลก็คือเรื่องเล่าของ แม่ชีตาแดง เนื่องจากโรงเรียนผมเป็นโรงเรียนคริสต์ จึงมีแม่ชี หรือเขาจะเรียกกันว่ามาสเตอร์และซิสเตอร์อยู่ประจำโบสถ์ในโรงเรียน และเรื่องเล่าที่น่ากลัวประจำตึกอนุบาลก็เริ่มจากตรงนี้แหละ สมัยก่อนมีแม่ชีคนหนึ่งที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับดวงตา ทำให้ตาของเธอแดงทั้งสองข้าง เธอจึงถูกทางโรงเรียนขังไว้ใน อาคารชั้นบนเพื่อไม่ให้ใครอื่นเห็นและกลัว เธอจึงแค้นทุกคนมาก และเธอก็ตายอยู่ในโรงเรียนนี้ ในตึกอนุบาลแห่งนี้ ทุกคนจึงบอกต่อกันมาว่าห้ามเล่นในตึกอนุบาลตอนดึกเด็ดขาด เพราะเป็นช่วงเวลาที่แม่ชีตาแดงจะได้ออกมาเดินเล่น และนี่ก็เป็นเรื่องที่เขาเล่าต่อๆกันมา ในตึกอนุบาล ซึ่งผมตอนเด็กนั้นก็ได้กลับไปท้าทายตำนานนี้โดยไม่รู้ตัวเข้า ช่วงบ่ายวันหนึ่ง ตอนนั้นผมอยู่อนุบาลสาม ผมได้เดินขึ้นไปบนชั้นห้า ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของตึกอนุบาลเพื่อไปเรียนคาบคอมพิวเตอร์ และแน่นอนชั้นที่หกมีประตูถูกล็อกไว้แน่นหนา และเป็นที่ที่เขาบอกว่าเป็นชั้นที่แม่ชีตาแดงใช้อาศัยอยู่ในช่วงกลางวัน แต่วันนี้มีสิ่งที่แปลกกว่าปกติ ประตูที่เคยถูกล็อกแน่นหนากลับไม่มีการคล้องกุญแจ เหลือเพียงประตูที่ไม่มีอะไรป้องกันไม่ให้เด็กเปิดเข้าไป ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผม ผมได้สะกิดเพื่อนข้างๆ เฮ้ย ประตูไม่ได้ล็อก ลองไปเปิดดูกันไหม จะบ้าหรือไง เดี๋ยวมีเรียนแล้วรีบไปเถอะ ผมที่อยู่ในช่วงวัยอยากรู้อยากเห็น จับแขนเพื่อนแน่นและลากขึ้นไปข้างบนกับผมเพื่อไปเปิดประตูดู เราสองคนยืนอยู่หน้าประตู ผมจึงบอกเพื่อนว่าเห็นไหมขึ้นมาแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย เออเออจริง แต่กลับไปเรียนได้ยังเนี่ย เอ้ยมาถึงนี้แล้วลองเปิดดูดิ รอนี่แหละเดี๋ยวผมเปิดก่อน ผมกำลูกบิด หลวมๆ แต่ความเย็นจากลูกบิดก็ทำให้ผมสะดุ้งเล็กน้อย ผมค่อยๆหมุนมันเบาๆ ประตูเปิดออกช้าๆ ข้างในเหมือนจะไม่มีแสงอยู่เลย ผมอาศัยแสงไฟจากข้างนอกทำให้พอเห็นว่าหลังประตูมีอะไรบ้าง ด้านหลังเป็นช่องทางเดิน ความกว้างน่าจะประมาณสองเมตร แต่ความสูงเนี่ยสิ สูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรเลยทีเดียว ด้านบนผนังมีท่อ พี วี ซี ขนาดใหญ่ต่อ สามถึงสี่ ท่อ เหมือนเป็นเส้นทางเดินของน้ำประปา ผมชะเง้อหน้ามองเข้าไปเห็นเป็นรูปพระแม่มารีห่างออกไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร ตั้งอยู่ตรงกลางทางเดิน และที่ยืนอยู่ข้างๆรูปปั้นพระแม่มารี ผมเห็นเป็นชุดแม่ชีสีขาว กำลังหันหลังให้ผม แต่ทันใดนั้นเหมือนเธอรู้สึกได้ว่ามีคนกำลังมองเธอ หมวกสีขาวของเธอค่อยๆหันไปด้านหลังช้าๆ ใบหน้าของเธอค่อยๆหันกลับมา แต่กลับเป็นดวงตาสีแดงทั้งสองที่สะท้อนกับแสงไฟที่ลอดส่องเข้าไป ในใจผมนึกถึงแค่คนเดียวที่ผมกำลังเห็นอยู่ แม่ชีตาแดงนั่นเอง เธอกำลังเดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว แต่ผมไม่สามารถขยับตัวได้เลย จนผมโดนเพื่อนสะกิด เฮ้ย เห็นอะไรวะ วิ่ง แม่ แม่ชี วิ่งเร็ว ผมรีบพูดแล้วก็ดึงเพื่อนลงมาอย่างรวดเร็ว เป็นผีแม่ชีตาแดงจริงๆ รีบวิ่งเถอะ ผมทั้งกลัวทั้งร้องไห้ปนกันไป แล้วก็รีบวิ่งตรงเข้าไปยังห้องคอมให้เร็วที่สุด เมื่อเข้าไปถึงข้างในอาจารย์ก็ตกใจว่าทำไมทั้งสองคนถึงวิ่งกันเข้ามาอย่างหน้าตาตื่น ผมก็บอกว่าผมเจอแม่ชีตาแดงอยู่ข้างนอก อาจารย์เขาก็แค่ขำๆ แล้วก็พยายามปลอบใจเราทั้งสองคน ผมใช้เวลาสงบสติทั้งคาบ หลังจากพอจะใจเย็นได้แล้ว ในขากลับผมได้หันขึ้นไปมองยังประตูชั้นหก แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือประตูนั้นถูกล็อกอย่างแน่นหนาตามเดิม เหมือนไม่เคยถูกเปิดออกมาก่อน ซึ่งผมจำได้ว่าตอนผมลงมา ผมไม่ได้ปิดประตู แล้วประตูมันปิดได้ยังไง แถมยังมีคนมาล็อกอีก และเรื่องนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ท้าทายตำนานบทหนึ่งของโรงเรียน ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมเผลอไปท้าทาย และตั้งใจไปท้าทาย จะเอามาให้เล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับ
หากชอบเรื่องผีหลอนๆ อย่าลืมกดติดตามคนเล่าวิญญาณและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่คนทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณนะครับ